นอกจากมีพวกสัตว์ในป่าแล้ว คุณรู้หรือไม่ว่ายังมีสังคมของมนุษย์ตัวจิ๋วอยู่ในป่าด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องGULUแล้วTVกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาสปอยหนังเรื่องอะไร ติดตามชมกันได้เลยนะครับผม หนังที่ผมจะมาสปอยวันนี้นะฮะก็คือเรื่อง Epic บุกอาณาจักรคนต้นไม้นะครับ หรือว่าอาณาจักรของคนตัวจิ๋วนั่นเองที่อยู่ในป่านะครับ ซึ่งก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเรามาก นั่นก็คือวัฒนธรรมทุกอย่างจะเป็นสิ่งเล็กๆนะครับ เขามียานพาหนะเป็นนก เขามีวัฒนธรรมอะไร มีเวทมนต์อะไร และก็ปกครองโดยราชินีด้วยนะครับ ซึ่งราชินีมีเวทมนต์ที่ปกป้องป่านะครับ เรามาติดตามกันดีกว่านะครับว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลย จะเริ่มสปอยแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่งที่อุดมไปด้วยต้นไม้เขียวขจี ป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับ และก็มีนักวิทยาศาสตร์ต้องคนหนึ่งนะฮะ คอยตามหาบางสิ่งบางอย่างนะครับ เขาได้ไปเจอนกตัวหนึ่ง ที่ด้านหลังของนกนะครับ มันมีอะไรบางอย่างอยู่นะฮะ ซึ่งเขาก็สงสัยนะครับ แต่ชาวบ้านนะครับ คิดว่าเขาเป็นบ้านะครับ ตามหาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ณ วันนั้นลูกสาวของเขาก็มาถึงบ้านนะครับ ซึ่งก็นั่งแท็กซี่มานะฮะจากบ้านนะครับ แต่พ่อของเขาก็ไม่รู้นะครับว่าลูกสาวจะมาถึงวันนี้ เขาลืมนะครับ เขาจำไม่ได้นะฮะ เขายังอยู่ในป่านะครับ ยังท่องไปหา สิ่งแปลกประหลาดที่เขาต้องการตามหานะครับ ซึ่งไม่มีใครเชื่อนะครับ ว่าสิ่งที่เขาตามหานั้นมีอยู่จริงนะครับ เขาพยายามเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ พยายามตั้งกล้องในป่าจนทั่วป่านะครับ แต่วันนี้นะฮะลูกสาวเขามานะครับ เขาก็ยังไม่สนใจลูกสาวของเขานะครับ จนบังเอิญไปเห็นลูกสาวมาพอดี แล้วก็บอกว่า อ้าวลูกมาวันนี้เหรอ ซึ่งลูกสาวก็เข้าใจครับว่าพ่อเขายังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ยังตามหาสิ่งแปลกประหลาดอยู่ แต่ด้วยความจำเป็นเธอต้องมาอยู่ที่นี่ เนื่องจาก แม่ของเธอเพิ่งตายไปนะครับ เธอจึงจำเป็นต้องมาอยู่กับพ่อของเธอนะครับ ตัดภาพมาที่อาณาจักรต้นไม้ของคนตัวจิ๋วนะครับ บุคคลนี้ชื่อว่าโรนินนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าองครักษ์ผู้พิทักษ์ราชินีนะครับ และนี่ก็คือราชินีทาร่านะครับ หรือว่าควีนทาร่าของเรานั่นเองนะครับ เธอคือ หัวใจของผืนป่านะครับ เวทมนต์ของเธอทำให้ป่าเขียวขจีนะครับ และอาณาจักรนี้นะครับ สวยงามเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับ ปกครอง ผืนป่าแห่งนี้นะครับ อาณาจักรแห่งนี้นะฮะปกครอง ที่ปกครองหลักนะครับ ก็คือหุบเขาจันทรา นั่นก็คือที่ที่ราชินีอยู่นะครับ และข้างๆอาณาจักรของควีนทาร่านะครับก็คืออาณาจักรอันเน่าเปื่อยของพวกบ็อกแกนนะครับซึ่งปกครองโดย จักรพรรดิแมนเดรกนะครับและนี่ก็คือลูกชายของจักรพรรดิแมนเดรกครับ และนี่ก็คือ จักรพรรดิแมนเดรกครับผม และเขาก็บอกลูกชายของเขาว่าจะต้องบุกอาณาจักรของควีนทาร่าและทำลายผืนป่าเขียวขจีให้หมดสิ้นจะได้มีแต่อาณาจักรเน่าเปื่อยอันยิ่งใหญ่ของเขาแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ตัดภาพมาที่อาณาจักรของควีนทาร่านะครับวันนี้เป็นวันที่ราชินีจะต้องเลือกดอกบัวนะครับเพื่อให้ดอกบัวเป็นตัวแทนของทายาทคนใหม่นะครับซึ่งนั่นก็คือราชินีจะต้องเลือกทายาทนะครับ และพระเอกก็มานะฮะพระเอกก็ขี่นกตัวใหญ่มานะครับทำให้โรนินรู้สึกไม่พอใจอย่างมากนะครับและก็บอกว่าให้พระเอกนะครับมารวมตัวกับทหารเพื่อปกป้องราชินีครับแต่พระเอกก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็ขี่นกบินหนีไปนะครับตรงนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับพระเอกกับโรนินนะฮะมีความสัมพันธ์เหมือนพ่อทูนหัวกับลูกทูนหัวนะครับ และวันนี้นะครับควีนทาร่าจะต้องเลือกดอกบัวนะครับเพื่อหาทายาทของเธอนะเธอจึงต้องออกเดินทางนะครับเป็นขบวนพาเหรดเพื่อหาทายาทและให้ทายาทเป็นราชินีคนใหม่นะครับนั่นก็คือเธอกำลังจะหมดวาระนะครับเธอก็ต้องเดินทางไปเลือกดอกบัวด้วยตัวเองนะครับ ตัดภาพมาที่นางเอกนะคะที่กำลังเดินออกมานอกบ้านนะครับและเห็นพ่อของเธอกำลังทำบางอย่างอยู่บนต้นไม้นะคะนั่นก็คือการติดกล้องจับขโมยนะครับนางเอกก็ถามว่าพ่อติดกล้องจับขโมยทำไม พ่อก็บอกว่าไม่ได้ติดกล้องจับขโมยแต่กำลังติดกล้องเพื่อค้นหามนุษย์ตัวเล็กๆและพ่อของเธอก็พยายามที่จะ บอกเธอนะครับโดยการบอกว่าเขาได้จับเสียง ที่มันผสมกับเสียงค้างคาวได้นะฮะเป็นเสียงของคนตัวเล็กๆจริงๆและมันมีอยู่จริงซึ่งนางเอกก็ถามว่า ถ้ามันมีอยู่จริงทำไมเธอไม่เห็นมาตั้งแต่แรกแล้ว พ่อก็เลยบอกว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาเร็วมากทำให้เรามองไม่เห็นเขาเปรียบเสมือนที่แมลงวันบินอยู่แต่เราไม่สามารถจับแมลงวันได้เพราะแมลงวันมีสัมผัสที่เร็วมากนะครับมันเหมือนอยู่คนละมิติกับเราแต่นางเอกก็ยังไม่เชื่อสิ่งที่พ่อเธอพูดนะครับเธอบอกว่าถ้าพ่อเธอยังคงทำอย่างนี้อยู่เธอจะไม่อยู่กับพ่อนะเธอจะแยกไปอยู่ตัวคนเดียวนะครับ ซึ่ง พ่อก็ไม่สนใจนะครับได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากกล้องของเขาเขาก็ รีบออกไปทันทีและแทบไม่สนใจสิ่งที่นางเอกพูดเลยนะครับนางเอกก็เลยติดโพยไว้ที่หน้าจอว่าเธอจะไปแล้วนะเธอจะไม่อยู่แล้ว ทันใดนั้นเธอก็พยายามโทรศัพท์หาแท็กซี่นะฮะแต่เจ้าหมานะครับมันก็กระโดดงับโทรศัพท์นางเอกแล้วก็วิ่งเข้าป่านะครับทำให้นางเอกต้อง วิ่งเข้าไปในป่าเพื่อตามเอาโทรศัพท์ของเธอคืนนะครับทำให้เธอต้องเดินเข้าไปในป่านะครับ ตัดภาพมาที่ขบวนพาเหรดของราชินีนะครับ ควีนทาร่านะครับก็ได้มาถึงสระดอกบัวนะครับและก็โบกมือทักทายประชาชนที่เฝ้ามอง ดูอยู่นะครับว่าราชินีจะเลือกดอกบัวดอกไหนนะครับ ด้วยพลังของราชินีนะครับ เธอได้ย่างลงบนพื้นน้ำนะครับ โดยที่เธอก็ไม่ได้จมนะฮะเนื่องจากใบไม้ใบหญ้านะฮะก็มารองรับเท้าของเธอด้วยเวทมนต์ที่เธอสามารถควบคุมธรรมชาติได้นะครับ และก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับที่เฝ้ามองราชินีอยู่นะครับ เธอบอกกับแม่เธอว่าเธอโตขึ้นเธออยากเป็นราชินี เธออยากมีเวทมนต์ที่ควบคุมธรรมชาติได้นะครับ และราชินีทาร่านะครับก็ให้หอยทาก2ตัวนะฮะช่วยเลือกดอกบัวให้เธอนะครับ ซึ่งก็เลือกดอกบัวจนได้นะครับ เป็นดอกบัวขนาดเล็กนะฮะ ราชินีก็ประกาศให้ทุกคนว่าเธอเลือกดอกบัวได้แล้วนี่คือทายาทของเธอนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ พวกบล็อกแกนก็บุกมาพอดีนะครับ เพื่อที่จะฆ่าราชินีนะฮะและยึดดอกบัวไปนะครับ โรนินจึงบอกให้ราชินีรีบไปขึ้นเรือนะครับ เพื่อหนีนะฮะแต่ก็ไม่ทันนะครับ เนื่องจากพวกบล็อกแกนมาใกล้ชิดตัวราชินีเกินไปนะครับ ราชินีจึงใช้พลังของเธอนะครับ หนีไปทางอื่นนะครับ แต่จักรพรรดิแมนเดรกและลูกชายนะครับ ก็พยายามยิงธนูใส่ราชินีครับแต่โรนินก็มาช่วยราชินีไว้ทันนะครับ ก่อนที่ลูกธนูจะปักใส่ราชินีนะฮะทำให้ราชินีตกลงไปนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ นางเอกก็เดินอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ นางเอกก็เฝ้ามองว่ามีบางอย่างตกลงมาจากฟ้านะครับ ซึ่งเธอก็สงสัยมากว่ามันคืออะไรนะครับ เมื่อราชินีตกลงถึงพื้นนะครับ เธอก็มอบดอกบัวให้นางเอกนะครับ เพื่อให้นางเอกปกป้องดอกบัวนั้นแทนเธอนะครับ นางเอกจึงกลายเป็นตัวเล็กนะครับ กลายเป็นคนตัวเล็กขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นางเอกตกใจเป็นอย่างมากครับ แต่เธอก็สนใจเรื่องข้างหน้ามากกว่านั่นก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะมาตายตรงหน้าของเธอนะครับ ก่อนที่โรนินจะเข้ามานะฮะ และราชินีก็ได้จากทุกๆคนไปนะครับ นางเอกที่กำลังงงๆกับเหตุการณ์นะครับ โรนินก็จึงเดินเข้าไปเพื่อจะแย่งดอกบัวจากมือเธอนะครับ แต่หอยทากก็ขัดขวางเอาไว้นะครับ และบอกว่าราชินีเลือกเธอให้ดูแลดอกบัวนะครับ ก่อนที่โรนินจะพานางเอกกับหอยทากนะฮะขี่ขึ้นไปบนฟ้านะครับ เพื่อไปตามหาพระเอกนะครับ ตัดภาพมาที่พระเอกนะครับ พระเอกกำลังเล่นแข่งนกบินอยู่นะครับ ซึ่งเขาก็แข่งจนชนะนะครับ และแต่เขาสัญญากับเจ้ากบว่าเขาจะแพ้นะครับ แต่เขาก็ดันชนะทำให้เขากำลังจะโดนซ้อมนะครับ แต่โรนินก็เข้ามาขัดจังหวะพอดีนะครับ และช่วยพระเอกเอาไว้นะครับ และโรนินก็สั่งให้พระเอกนะครับ กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ และช่วยปกป้องดอกบัวนะครับ แต่เหมือนพระเอกจะไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับ และโรนินก็ได้บอกว่าราชินีตายแล้วนะครับ อยากให้พระเอกมาช่วยจริงๆ เพราะดอกบัวคือหนทางเดียวที่จะช่วยป่าเอาไว้ได้นะครับ ตัดภาพมาที่บ้านของนางเอกนะครับ พ่อนางเอกยังไม่รู้เรื่องนะครับ ว่าลูกสาวตัวเองหนีไปนะครับ จนเจ้าหมาต้องมากัด แล้วก็บอกว่านี่นางเอกมันมีบางอย่างติดไว้ที่หน้าจอคอมนะ จนพ่อของเธอ ก็ แกะ กระดาษโพยที่นางเอกติดไว้นะครับ มาอ่านนะฮะแล้วก็รู้ว่านางเอกไม่อยู่แล้วนะครับ นางเอกกลับไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆนางเอกกลายเป็นคนตัวเล็กต่างหากนะครับ ทางด้านของนางเอกนะครับก็ต้องมาขี่นกกับพระเอกนะครับและก็ โรนินนะครับก็ต้องบรรทุกหอยทากไปนะครับความจำเป็นที่หอยทากต้องมาด้วยนะครับเพราะว่าดอกบัวนะครับจะต้องมีความชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับ ลืมบอกนิดนึงนะครับก็คือราชินีนะฮะได้ฝากให้นางเอกนะครับเอาดอกบัวไปที่นิมกาลูนะครับซึ่งเป็นบุคคลเป็นบรรณารักษ์ของป่านะครับที่ต้นไม้ใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็กำลังเดินทางไปที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ ระหว่างเดินทางไปหานิมกาลูนะครับก็ได้พบว่าป่าโดนทำลายนะครับป่าเริ่มเสื่อมโทรมและโดนทำลายจากพวกบล็อกแกนนะครับ และฝูงบล็อกแกนจำนวนมากนะครับก็มาไล่ล่าพวกพระเอกนะฮะที่กำลังเดินทางไปหานิมกาลูนะครับทำให้พระเอกนะฮะกับนางเอกหล่นลงมาอยู่ที่หลุมของเจ้าหนูนะครับ ซึ่งพระเอกก็บอกว่าจะปกป้องนางเอกเองแต่นางเอกบอกว่า ฮึมันก็แค่เจ้าหนูข้าไม่กลัวมันหรอกแต่ทันใดนั้นเจ้าหนูมันตัวใหญ่มากนะครับมันพยายามจะกินนางเอกนะฮะและก็ โรนินนะครับก็ได้มาช่วยพระเอกกับนางเอกเอาไว้นะครับ ตัดภาพมาที่พวกบล็อกแกนนะครับจักรพรรดิแมนเด็กนะครับก็ได้พูดคุยกับเจ้ากบนะฮะเจ้ากบตัวนี้ก็คือเจ้ากบที่ซ้อมพระเอกตอนที่โรนินไปรับพระเอกนะครับ และก็พูดคุยกันไปพูดคุยกันมา เจ้ากบก็ได้เผยความลับนะฮะบอกว่าถึงราชินีจะตายแต่ดอกบัวยังคงอยู่เมื่อราชินีคนใหม่เกิดขึ้นป่าก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทำให้จักรพรรดิแมนเดรกนะฮะโกรธมากนะครับ ตัดภาพมาที่นางเอกครับนางเอกก็ได้ถามโรนินว่าจะให้พระเอกมาด้วยทำไม ในเมื่อพระเอกไม่ได้ช่วยอะไรแถมยังเป็นภาระอีกโรนินก็เลยบอกว่าพระเอกเป็นคนเก่งและฉลาด และก็เป็นนักบินที่เก่งรวมทั้งต้องให้เขามาด้วยเนื่องจากเขาเป็นเปรียบเสมือนครอบครัวของโรนินนะครับ ก่อนที่ทั้งหมดจะบินมาถึงบ้านของนิมกาลูนะครับซึ่งก็เป็นเปรียบเสมือนศูนย์รวมของอาณาจักรคนต้นไม้นะครับประชาชนมารวมตัวกันที่นี่นะครับเพื่อรอฟังข่าวนะครับการที่ป่าถูกทำลายหรือว่าการเลือกดอกบัวของราชินีนะครับประชาชนมารอฟังข่าวกันที่นี่นะครับ เมื่อพวกของพระเอกและนางเอกมาถึงที่นิมกาลูนะครับก็เข้าไปพบนิมกาลูนะครับแล้วก็ถามนิมกาลูว่าจะให้ทำยังไงกับดอกบัวนี้นิมกาลูบอกว่านิมกาลูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ทำยังไงนิมกาลูจึงพาทุกคนลงไปใน หอสมุดนะครับซึ่งก็ไปหาหนังสือเล่มหนึ่งที่เกี่ยวกับดอกบัวและการเลือกทายาทของราชินีนะครับ ภายในห้องสมุดนะฮะมีหนังสือจำนวนมากนะครับและนิมกาลูก็ไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งนะครับมาแล้วก็อ่านโรนินพระเอกและนางเอกฟังนะครับว่าดอกบัวจะต้องบานในเที่ยงคืนนี้ ตอน ดวงจันทร์เต็มดวงที่หุบเขาจันทรานะครับนั่นก็คือดวงจันทร์ตรงหัวนะฮะตอนเที่ยงคืนตรงนะครับ ซึ่งถ้าดอกบัวไปบานในความมืดนะครับ จะเกิดเป็นลูกของปีศาจเหมือนกับจักรพรรดิ แมนเดรกนะครับ และนางเอกก็ยังถามอีกว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยให้นางเอกกลับร่างเป็นมนุษย์ได้ปกติบ้าง ซึ่งนิมกาลูก็ยื่นจดหมาย ซึ่งเป็นเหมือนภาพโฮโลแกรมให้นางเอกดูนะฮะ ว่าราชินีทรงบอกว่า เมื่อดอกบัวบานท่ามกลางแสงจันทร์แล้ว ให้นางเอกไปยืนใกล้ๆดอกบัว พลังของดอกบัวจะทำให้นางเอกกลับไปสู่ร่างของมนุษย์ปกติได้ และทุกคนก็ออกมาจากห้องสมุดนะครับ โรนินก็กำชับให้พระเอกเฝ้าดอกบัวเอาไว้นะครับ ซึ่ง พระเอกก็บอกว่าดอกบัวอยู่ที่นี่ปลอดภัยไม่มีอันตรายอะไรหรอก ก็ชวนนางเอกออกไปเดินเล่นข้างนอกนะครับ แล้วก็จีบนางเอกนะฮะ พานางเอกไปขี่กวางนะครับ พานางเอกไปดูนั่นดูนี่นะครับ ทางด้านของโรนินและนิมกาลูนะครับ ก็ออกมาส่งหิ่งห้อยเพื่อประกาศข่าวนะครับ ว่าราชินีตายแล้วแต่ดอกบัวยังคงอยู่ และเที่ยงคืนนี้เราจะ เลือกราชินีคนใหม่กันนะครับ ทางด้านของดอกบัวนะครับ ก็อยู่ที่เจ้าหอยทาก2ตัวนะฮะก่อนที่จักรพรรดิแมนเดรกนะครับ จะขี่เจ้าตัวตุ่นนะครับ แล้วก็ชิงดอกบัวไปนะฮะแล้วก็จับตัวเจ้าหอยทาก2ตัวไปด้วยนะครับ โรนินนะครับ เมื่อรู้ว่าดอกบัวโดนชิงไปนะฮะก็มาโทษพระเอกอย่างเดียวเลยนะครับ ว่าพระเอกไม่ดูแลดอกบัวให้ดีนะครับละเลยหน้าที่นะครับ แต่ สุดท้ายนะฮะทุกคนก็ หาวิธีการนะครับ เพื่อที่จะไปชิงดอกบัวกลับมานะครับ โดยนางเอกเสนอว่าจะต้องปลอมตัวนะครับ และก็ไปเอาอุปกรณ์ปลอมตัวที่บ้านของเธอนะที่พ่อของเธอเก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งทุกคนก็เดินทางไปที่บ้านของนางเอกนะครับ เมื่อมาถึงบ้านของนางเอกนะครับ พระเอกก็เห็นว่าพ่อของ นางเอกนั่งอยู่นะครับ และก็บอกว่าเขาคือจอมย่ำเท้า และก็ล้อเลียนพ่อของนางเอกนะครับ ซึ่งนางเอกก็บอกว่านั่นคือพ่อของเธอ พระเอกก็เลยหน้าจ่อยไปเลยนะครับ ขณะเดียวกันพ่อของนางเอกก็กำลังนั่งดูรูปของนางเอกและก็แม่ของนางเอกนะฮะ และก็ถามตัวเองว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ และเขาก็กำลังจะถอดใจนะครับ แต่นางเอกก็ได้ตะโกนเรียกพ่อของเธอนะฮะบอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันถูกต้องและพวกคนตัวเล็กมีอยู่จริงๆนะครับ แต่พ่อก็ไม่ได้ยินนะครับ แต่เจ้าหมานะฮะตื่นมาพอดีนะคะ แล้วก็เห็นนางเอกตัวเล็กนะครับ ก็เลยวิ่งเข้ามาหานางเอกนะครับ เพื่อที่จะเลียหน้านางเอกนะครับ แต่นางเอกก็ต้องวิ่งหนีครับ เพราะหมามันตัวใหญ่มากนะครับ และนางเอกก็ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แต่หมาก็ไล่จับนางเอกนะครับ และก็ไล่จับพวกพระเอกแล้วก็โรนินด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าหมามันเสียงดังนะครับทำให้พ่อของนางเอกนะเห็นพวกคนตัวเล็กพอดีนะครับ เขาจึงรีบวิ่งลุกขึ้นนะครับ ไปหยิบเครื่องดูดฝุ่นนะฮะเพื่อมาดูดจับพวกคนตัวเล็กนะครับ นั่นก็คือพวกนางเอกพระเอกนะครับ แต่ก็จับได้ไปแค่นางเอกคนเดียวนะฮะเขาจึงจับนางเอกขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นลูกสาวของตัวเองนะครับทำให้เขาตกใจมากๆนะครับ เขาจึงเป็นลมสลบไปนะครับ พระเอกบอกว่าพ่อของนางเอกนะครับคอยตามหาพวกคนตัวเล็กอยู่นานแล้วนะครับ แต่พวกเขาก็ล่อให้พ่อของนางเอกนะครับไปตามผิดที่นะครับ ซึ่ง เขาก็ คิดว่าพ่อของนางเอกเป็นตัวอันตรายนะครับ เลยไม่อยากให้เจอ หุบเขาจันทราที่พวกเขาอยู่กันนะครับ และก่อนที่นางเอกจะไปนะครับ นางเอกก็เลยได้ปักหมุดไว้ที่หุบเขาจันทรานะครับ เพื่อให้พ่อของนางเอกตามไปหาตัวนางเอกนะครับ ก่อนที่นางเอกจะเอา ชุด อำพรางตัวนะครับ เพื่อที่จะไปยัง ดินแดนของพวกมอร์แกนนะครับ เมื่อมาถึงอาณาจักรของพวกมอร์แกนนะครับ ทุกคนก็ปลอมตัวนะครับ เพื่อเข้าไปข้างในนะฮะ และโรนินนะครับก็ได้บอกกับพระเอกนางเอกนะครับ ให้ไปเอาดอกบัวนะครับ ส่วนเขาจะไปล่อพวกบล็อกแกนนะครับ ให้ไปสนใจอย่างอื่นนะครับ พระเอกและนางเอกนะครับ ก็มาช่วยหอยทาก แล้วก็เอาดอกบัวออกไปได้นะครับ แต่พวกบล็อกแกนนะครับ ก็มาเห็นพระเอกกับนางเอกพอดีนะฮะ ทั้งคู่จึงรีบหนีออกมานะครับ ทางด้านของโรนินนะครับ ก็ได้ไปเจอกับจักรพรรดิแมนเดรกนะฮะ และก็เกิดการต่อสู้กันนะครับ
จักรพรรดิแมนเดรกได้พูดกับโรนินว่า แกไม่น่ามาคนเดียวเลย แกมาคนเดียวแกก็ตายคนเดียว แต่โรนินก็ได้ตอบกลับไปว่า ฉันไม่ได้มาคนเดียว ทำให้จักรพรรดิแมนเดรกนะครับรู้ทันทีว่านี่คือกับดักนะครับ เพื่อล่อให้พวกเขาออกมานะครับ คนอื่นจะได้ไปชิงดอกบัวนะครับ ซึ่งก็ไม่ทันแล้วนะฮะพระเอกก็เอาดอกบัวแล้วก็บินไปแล้วนะครับ ส่วนโรนินก็โดนจับตัวไว้นะครับ เป็นแค่เหยื่อล่อนะครับ พระเอกนางเอกแล้วก็เจ้าหอยทากนะครับ ก็รีบบินมานะครับ รีบเอาดอกบัวไปที่หุบเขาจันทรานะครับ เมื่อมาถึงหุบเขาจันทรานะครับ นิมกาลูก็ได้รอทำพิธีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะ ดวงจันทร์ใกล้จะตรงหัวแล้วนะครับ จากนั้นนิมกาลูก็ได้เอาดอกบัวมาวางตรงอ่างเพื่อประกอบพิธีนะครับ เพื่อจะให้ได้เลือกราชินีคนใหม่นะครับ ซึ่งประชาชนแล้วก็ทหารทั้งหลายนะครับ ทั้งอาณาจักรก็มาเฝ้ารอดูราชินีคนใหม่นะครับ ก่อนที่ดอกบัวกำลังจะบานนะครับ ทันใดนั้นแสงจันทร์ก็ดับลงนะครับ ฝูงค้างคาวแมนเดรกนะครับ บินเข้ามาบดบังแสงจันทร์เหนือหุบเขาจันทรานะครับ จักรพรรดิแมนเดรกรู้ดีว่าถ้าดอกบัวกำเนิดในความมืดนะครับ มันจะกลายเป็นปีศาจแบบเขานะครับ ซึ่งเขาก็พยายามเอาค้างคาวมาบดบัง ไม่ให้แสงจันทร์กระทบถึงดอกบัวนะครับ ดอกบัวจะได้บานในความมืดนะครับ แต่พวกทหารของอาณาจักรคนต้นไม้นะครับ ก็ไม่ยอมนะครับ ก็ขี่นกบินขึ้นไปสู้กับ พวกค้างคาวแมนเดรกนะครับ ทางด้านนางเอกก็นึกวิธีช่วยออกขึ้นมาทันทีนะครับ ว่าฝูงค้างคาวนั้น จะทำอย่างไรให้ฝูงค้างคาวออกไปนะครับ เธอก็นึกขึ้นได้ว่าต้องไปตามพ่อของเธอให้มาช่วยนะครับ ทางด้านของพ่อนางเอกที่กำลังสลบอยู่นะฮะก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากสัญญาณเตือนของเขาในป่านะครับที่เขาติดตั้งไว้ทั่วป่านะครับแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับตอนนี้เขาเริ่มถอดใจแล้วนะครับนางเอกก็บินไปทุกเครื่องแจ้งเตือนที่พ่อเขาติดตั้งไว้ในป่านะครับแต่พ่อเขาก็ยังไม่สนใจนะครับพ่อเขาก็กำลังจะถอดใจนะครับเขากำลังจะมารื้อแผนที่ทิ้งนะครับแต่เขาดันเห็นหมุดที่ปักอยู่นะฮะและเขารู้ทันทีเลยครับว่าที่เขาเห็นเมื่อคืน มันไม่ใช่ความฝันนะครับมันคือความจริงลูกสาวของเขากลายเป็นคนตัวเล็กจริงๆเขาจึงมาเปิดดูในคอมนะครับก็เห็นลูกสาวของเขาเป็นคนตัวเล็กจริงๆเขาจึงวิ่งมาช่วยลูกสาวของเขานะครับ ด้วยความที่เขายังแบบตะลึงอยู่นะฮะ ทำให้เขาไม่ทันได้สนใจความต้องการของนางเอกนะครับซึ่งนางเอกต้องการให้พ่อเขาช่วยเหลือมากตอนนี้นะครับ ด้วยความที่พ่อของเขาเป็นมนุษย์ตัวใหญ่นะครับและเชื่องช้ามากนางเอกจึงไปดึงโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าของ พ่อของเธอนะฮะออกมานะครับแล้วก็เลื่อนด้วยมือของเธอเองนะครับเปิดเสียงค้างคาวนะครับเพื่อให้ค้างคาวมาสนใจ เสียงจากพ่อของเธอนะครับที่ติดลำโพงไว้เต็มตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นฝูงค้างคาวก็บินมาตามเสียงที่นางเอกได้เปิดนะครับแล้วก็บินไล่พ่อของเธอไปนะครับบินค้างคาวทั้งหมดบินตามไปนะครับทำให้ จักรพรรดิแมนเดรกนะครับโกรธมากนะครับว่าทำไมค้างคาวของเขาไม่ทำตามหน้าที่นะครับเขาจึง บุกเข้ามาในหุบเขาจันทราด้วยตัวเองนะครับ ก่อนที่เขาจะเอาดอกบัวให้มาบานในความมืดนะครับ โรนินก็เข้ามาขัดจังหวะเขาพอดีนะฮะและทั้งคู่ก็ได้สู้รบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิแมนเดรกนะครับเหมือนจะเหนือกว่านะครับซึ่ง โรนินก็สู้ไม่ได้นะครับจักรพรรดิแมนเดรกกำลังจะฆ่าโรนินนะครับแต่พระเอกและทหารที่เหลือก็เข้ามาช่วยไว้พอดีนะครับ พระเอกและโรนินก็ได้ร่วมมือกันอีกครั้งนะครับเพื่อสู้กับจักรพรรดิแมนเดรกนะครับ ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิแมนเดรกจะสู้ไม่ได้แล้วนะครับทั้งคู่ใช้พลังสุด สุดแรงนะครับทำให้จักรพรรดิแมนเดรกสู้ไม่ได้นะครับทั้งคู่ดันจักรพรรดิแมนเดรกออกไปจากหุบเขาจันทราเกิดเวทมนต์บางอย่างดันจักรพรรดิแมนเดรกเข้าไปยังต้นไม้และถูกต้นไม้ดูดกลืนจักรพรรดิแมนเดรกเลยตายครับ เมื่อไม่มีค้างคาวบดบังแสงจันทร์นะครับดอกบัวก็เบ่งบานท่ามกลางแสงจันทร์นะครับก่อให้เกิด มนต์บางอย่าง ขึ้นจากดอกบัวนะครับเป็นแสงของราชินีนะฮะแสงของราชินีได้ลอยไปรอบๆหุบเขาจันทรานะครับเพื่อเลือก ทายาทของเธอนะครับและลอยมายังเด็กคนนั้นนะฮะที่เคยพูดว่าฉันอยากเป็นราชินีเมื่อโตขึ้นนะครับและเธอก็ได้เป็นราชินีสมใจเนื่องจากราชินีได้มอบให้เธอเป็นทายาทของราชินีนะครับ และราชินีใหม่ก็ได้กำเนิดขึ้นนะครับ ตอนนี้อาณาจักรก็มีราชินีคนใหม่แล้วนะครับถึงเวลาที่จะต้องส่งนางเอกกลับบ้านนะครับซึ่งนางเอกก็ได้กลับบ้านสมใจนางเอกนะครับก่อนที่เธอจะกลับนะครับเธอได้ โอบกอดพระเอกและจูบพระเอกไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็บอกลากันนะครับ และนางเอกก็ได้กลายเป็นคนปกติครับ เมื่อนางเอกกลับเป็นคนปกตินะครับ เธอก็ได้มาหาพ่อของเธอนะครับ และก็ขอโทษพ่อของเธอที่เธอไม่เชื่อตั้งแต่แรกนะครับ และทั้งคู่ก็กอดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นางเอกก็ได้ใช้อุปกรณ์ของพ่อเธอนะฮะเพื่อติดต่อกับพวกมนุษย์คนตัวเล็กนะครับ และก็ติดต่อกับพระเอกนะครับ ทั้งคู่ก็ได้ติดต่อกันผ่านวิดีโอคอลนะครับ ทันสมัยมากนะครับ ขณะวิดีโอคอลกันอยู่นะครับ เจ้าหอยทากก็ได้แกล้งพระเอกนะครับ และพระเอกก็ได้ตะโกนบอกว่าให้นางเอกมาช่วยนะครับ นางเอกก็เลยบอกได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปช่วยนาย นางเอกก็ไปหยิบอุปกรณ์ของพ่อของเธอนะฮะ แล้วก็ไปช่วยพระเอกนะครับ แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ เธอพาพ่อของเธอไปด้วยนะครับ เนื่องจากพ่อของเธอไม่ได้เป็นอันตรายต่ออาณาจักรหุบเขาแล้วนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็จบลงด้วยดีนะครับ happy ending ครับ จบแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังคนตัวเล็กของเราก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าสนุกหรือไม่สนุกหรือว่าเรื่องราวการพูดของผมไม่น่าสนใจหรือว่าอาจจะขัดตรงไหนมั่งก็พูดคุยติชมกันได้ผ่านเม้นต์นะครับ วันนี้นะครับก่อนลากันไปนะฮะขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อจะได้ติดตามคลิปของเรานะฮะเราจะมีการสปอยหนังแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆนะครับสำหรับวันนี้GULUแล้วTV ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ